ทรานซิสเตอร์ คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการควบคุมการไหลหรือปิดกั้นไม่ให้กระแสแรงดันไฟฟ้าไหลผ่านไปได้ ส่วนใหญ่นิยมนำมาใช้งานเป็นงานวงจรขยายในวิทยุและโทรทัศน์ และนิยมใช้มาเป็นในสวิตช์การเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ วิทยุ เครื่องเล่นซีดี หลายๆ อย่าง ทรานซิสเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากสารกึ่งตัวนำสามารถนำมาต่อชนกันโดยใช้สารตัวนำชนิด P และ N จึงทำให้ลักษณะโครงสร้างของทรานซิสเตอร์นั้นมีอยู่ด้วยกันสองชนิด ได้แก่ หนึ่ง ทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี สารกึ่งตัวนำของทรานซิสเตอร์ประเภทนี้จะประกอบไปด้วยสาร P สองตัวชนิด N หนึ่งตัวที่วางตัวและสลับกันในลักษณะ สอง ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น สารกึ่งตัวนำของทรานซิสเตอร์ประเภทนี้จะประกอบไปด้วยสารชนิด N สองตัวและชนิด P หนึ่งตัว โดยวางตัวสลับกันในลักษณะ โดยทั้งสองชนิดนี้จะต่อใช้งานเข้าสามขาคือขาเบส อีมิตเตอร์ และคอลเลกเตอร์ หลักการทำงานของทรานซิสเตอร์ก็คือมันมีหน้าที่ในการควบคุมทิศทางและปริมาตรของกระแสไฟฟ้า ผ่านกระแสผ่านการใช้กระแสไฟฟ้าในระดับน้อยๆ ในการควบคุมกระแสไฟฟ้าในระดับมากๆ ถ้าจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ เลยก็คือเมื่อมีปริมาตรของกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้ามาเพียงเล็กน้อยที่ขาเบสมันก็จะสามารถควบคุมกระแสไฟฟ้าที่มากกว่าหลายตัวของคอลเลกเตอร์และเข้าอีมิตเตอร์ได้ เพราะว่าทรานซิสเตอร์นั้นมีค่ากำลังขยายที่เรียกว่า E หรือ B ในตัวของมันเอง